สำหรับบูธ Porsche ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับก็มีไฮไลท์เด็ดครับก็คือคันสีเหลืองที่จอดอยู่ตรงกลาง stand เลยนะครับกลางบูธเลยนะครับก็คือตัว GT3 RS นะครับตัวนี้เอามาโชว์ในบ้านเราเป็นครั้งแรกนะครับตัว 911 GT3 นะครับก็เป็นร่วมในเรื่องของการเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีของ Porsche ประเทศไทยด้วยนะครับก็เน้นในเรื่องของ บูธนะครับเน้นในเรื่องของ The Mobility of Joyful Experience นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันรอบคันของตัว 911 GT3 RS แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับก็มีการถ่ายทอด DNA นะครับของตัวรถแข่งนะครับรถสปอร์ตอย่างหรูเนี่ยนะครับมาอยู่ในคันนี้เลยนะครับก็ดีไซน์ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกระจังหน้าต่างๆแล้วก็สีเหลืองนี่สวยสะดุดตาทีเดียวนะครับไฟหน้าต่างๆนะ Aero Part ต่างๆนะครับที่ให้มานะโอ้ไฟหน้าก็สวยมากนะครับตัวนี้นะครับ นะยางใช้ของมิชลินนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Pilot Sport นะใช่จริงๆด้วยนะ Pilot Sport Cup 2 นะครับแล้วดูจานเบรกนะโอ้โห นะครับยางขนาด 27535 นะครับ R20 เลยนะครับเป็นพูดง่ายๆว่าตัวนี้เป็นตัวสำหรับใช้แข่งเลยด้วยนะครับยางนะแล้วก็มีชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับมีที่ดักลมอะไรต่างๆนะ นี่นะครับ ให้ดูกัน นะโอ้โหเป็นรถแข่งอย่างแท้จริงเลยนะครับมีที่ดักลมช่องระบายอากาศนะด้านหลังนะครับยางขนาดเดียวกันหรือเปล่าเอ่ยนะครับ335 30 R21 นะหน้าหลังไม่เท่ากันนะ อันนี้นะครับมีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเข้ามาให้นะตัวนี้สามารถสร้างแรงกดอากาศได้อย่างสูงทีเดียวนะครับแล้วก็นี่ดูนะ มี diffuser แล้วก็ปลายท่อนะครับอยู่ตรงนี้นะสติกเกอร์รอบคันต่างๆนะครับ Aero Parts ทีนี้นี่เรามาดูกันในเรื่องของสเปคเจ้า ตัว 911 GT3 RS ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดเลยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมแรงม้าถึง 225 แรงม้านะครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่มีเทอร์โบด้วยนะครับ ระบบระบายความร้อนของตัว 911 GT3 RS ตัวนี้นะครับก็เป็นการวางหม้อน้ำไว้ตัวกลางตัวรถนะครับเพื่อกระจายความร้อนให้ทั่วถึงทั้งเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ย ได้เย็นลงเร็วขึ้นนะพูดง่ายๆนะครับมีสมรรถนะมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้การ flow ของอากาศเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้รับการแข่งขันได้รับรางวัลจากการแข่งขันเลอมังนะครับแล้วก็ตัว GT3R ตัวนี้นะครับ ก็มีการติดตั้งหม้อน้ำ3ใบนะครับ แล้วก็ใช้หม้อน้ำขนาดใหญ่เพียงใบเดียวนะครับ วางอยู่ตรงจมูกรถเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ GT3 RS ตัวนี้นะครับ มีแรงกด downforce เนี่ยมากเป็น 2 เท่าของรุ่นก่อนนะครับ ก็มีถึง 800 นะครับ มีแรงกดรวมเนี่ย 860 กิโลกรัมนะครับ ที่ความเร็ว 285 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะ และมีการติดตั้งระบบนะครับ DRS นะครับ หรือว่า Drag Reduction System นะครับ อันนี้ก็คือช่วยในเรื่องของการระบายลมต่างๆครับ กดให้มันเป็นอากาศเนี่ยกดลงตัวรถนะให้มันมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะก็มีโหมดขับเคลื่อนทั้งหมดอยู่ 3 โหมด ก็คือโหมด normal sport แล้วก็ track นะครับ แล้วก็ใน track เนี่ยโหมด track เนี่ยสามารถแยกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างด้านหน้าด้านหลังนะ สามารถปรับได้นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 4.0 ลิตรนะครับ อันนี้บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีแรงม้าอยู่ถึง 525 แรงม้านะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ระบบเกียร์เป็นแบบ PDK 7 Speed นะครับ0 100 km ไวอยู่ที่ 3.2 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เคลมความเร็วสูงสุด top speed อยู่ที่ 296 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ นอกจากตัว GT3 RS นะครับ ตัว 911 ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีรถรุ่นอื่นๆนะครับในบูธแล้วก็จะมีmerchandise อะไรต่างๆ เดี๋ยวผมพาไปดูกันรอบบูธแล้วกันนะครับ ว่ามีรถอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ก็อย่างข้างๆนะครับ ข้างบูธนะครับ ก็จะมีตัว 911 นะครับ Carrera T นะครับ ตัวนี้ก็ออกมาโชว์ด้วยนะ คันออกสีชมพูชมพูม่วงๆนะครับ แล้วก็มี 911 Turbo S นะครับ Cabriolet นะครับ เป็นแบบเปิดประทุนได้นะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เข้ามานะ อย่าง Cayenne ก็ยังอยู่นะครับ Porsche Cayenne นะนี่สวยดีนะ สวยดีนะ เป็นตัว Cayenne ตัว e Hybrid ด้วยนะครับอันนี้ที่เอามาโชว์กันในงานนะ ก็มีรถรวมถึง 12 รุ่นนะครับ นอกจากตัว 911 ที่โชว์อยู่บน stage แล้วนะครับ อย่างคันนี้ก็จะเป็นตัว Panamera 4 e Hybrid นะครับ ตัวนี้นะนะครับ ก็เรียกว่ามาครบมาครบครันนะตอนนี้นะเนี่ยอย่างนี้ 718 Cayman นะครับ ก็มาโชว์ด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะมาดูได้แล้วก็มีอยู่คันหนึ่งนะที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรก ๆด้วยนะ Taycan นะครับ Taycan คันนี้นี่ จะทำเป็นตัวรถโมเดลตัว Majorette นะครับ ขายอยู่นะครับ เฉพาะในงานนี้นะครับ ร่วมกับทางกลางปีนะครับ เป็นรถประจำของกลางปีเขาเป็นโมเดลเล็ก ๆ นะครับ ถ้าใครไปงานตามต่างประเทศอย่างโตเกียวมอเตอร์โชว์หรือว่าเป็นออโตซาลอนนะครับ ก็จะมีรถที่เป็นโมเดลเล็ก ๆ นะครับ ร่วมทำกันนะครับ ออกมาปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับ ที่ทางกลางปีทำกันนะ ก็คือเอาตัว Taycan เนี่ยนะครับ มาทำเป็นรถโมเดลคันเล็ก ๆ กับ Majorette นะครับนี่ Panamera นะครับก็ยังมีอยู่ด้วยนะก็ Taycan คันสีแดงตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าในบูธนี่อ๋อมีคันหนึ่งนะ นี่นะครับก็มาจอดด้วยนะใครสนใจก็มาดูกันได้นะครับที่บูธของ Porsche นะครับนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างๆก็ยังมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Macan นะครับ Macan นะขออภัยนะอยู่ข้างหลังนะครับก็สามารถที่จะมาชมได้แต่ว่าคันนี้คือไฮไลท์จริงๆนะสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากรถแล้วนะครับในบูธ Porsche นะครับก็ยังมี merchandise นะครับของที่ระลึกต่างๆเสื้อผ้านะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์นะครับดูแลสีรถยนต์นะครับอย่างของออโต้จิม นะครับก็มีมาจำหน่ายด้วยนะครับนี่นะแล้วก็มีเสื้อผ้านะครับมีกระเป๋ามีอะไรอย่างนี้นะใครสนใจก็มาดูได้เนี่ยใบนี้ผมอยากได้มากเลยนะตัว Rimowa นะครับกับ Porsche นะราคา 30,000 กว่าบาทลงมาเยอะมากเลย นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีที่นั่งนะครับแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าต่างๆนะโมเดลก็มีด้วยนะครับใครสนใจนะแวะมาชมได้นะครับที่บูธของ Porsche ในงานมอเตอร์โชว์นะครับจะมีไปจนถึงวันที่ 7 นี้เท่านั้นนะครับ 7 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนกันเข้ามานะครับที่บูธ Porsche ได้นะนี่อ๋อนี่อีกอันหนึ่ง ใบนี้ใบใหญ่หน่อย นะครับอันนี้เป็น Porsche Design นะครับ ตัวนี้ใบแบบโหลดนะใบเมื่อกี้ของ Rimowa จะเป็น Carry On นะครับล่าแล้วก็จะมี Merchandise มีแก้วมีอะไรต่างๆนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับบูธ Porsche ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ